สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สังคมต้องการคนดี แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเก็บสร้อยคืนเจ้าของ ชื่นชมแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว เก็บสร้อยคอทองคำหนึ่งบาท ลูกค้าทำหล่นไว้ส่งคืนเจ้าของ แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวไก่ใจบุญ เก็บสร้อยคอทองคำมูลค่า สามหมื่นหกพัน บาท ที่ลูกค้าทำหล่นไว้ส่งคืนเจ้าของ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกสี่ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ร้อยตำรวจโทหญิง ยนยุพา ลานนท์ รองสวสอบสวนสภ.เมืองศรีสะเกษ ได้เป็นพยานขณะที่นางจันจิลา จันเทพา อายุ ห้าสิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบหก หมู่ แปด ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมืองศรีสะเกษ แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวและเจ้าของร้านนวดแผนไทย นำสร้อยคอทองคำน้ำหนัก หนึ่ง บาท พร้อมจี้รูปหัวใจ ราคารวมกัน สามหมื่นหกพัน บาท มอบให้กับนางไพรวรรณ พรหมประดิษฐ์ อายุ หกสิบ ปี เจ้าของที่ทำหล่นหาย รับกลับไปด้วยท่าทางดีใจที่ทำทองหายแล้วได้คืน นางจันจิลาจันเทพาเปิดเผยว่า ต้นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ตลาดบ้านนิคมห้วยคล้า ตำบลหมากเขียบ เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม หกสี่ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา ขณะที่ตนเก็บร้านก็ได้พบสร้อยคอทองคำหล่นอยู่ข้างโต๊ะ จึงเก็บขึ้นมาดูก็ไม่รู้ว่าเป็นทองจริงหรือทองปลอม จนเก็บร้านเสร็จจึงได้นำทองเส้นดังกล่าวไปขอให้ร้านทองในตัวเมืองศรีสะเกษตรวจให้ว่าเป็นทองจริงหรือไม่ ร้านทองแจ้งว่าเป็นทองจริงน้ำหนักหนึ่งบาท จี้รูปหัวใจหนึ่งสลึง ราคาณปัจจุบันประมาณ สามหมื่นหกพัน บาท ตนจึงนำสร้อยทองเส้นนั้นไปสถานีตำรวจ ขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน และเผื่อมีเจ้าของมาแจ้งสร้อยทองหาย ตำรวจจะได้นำส่งคืน พร้อมกับได้ถ่ายรูปทองโพสต์ในเฟซบุ๊กว่า เก็บสร้อยคอทองคำได้ให้เจ้าของมารับคืน จนกระทั่งได้รับแจ้งจากนางไพวรรณซึ่งก็เป็นญาติกันว่าทองหายจึงแจ้งให้ไปดูที่สถานีตำรวจว่าใช่ของเธอหรือไม่ และได้รับแจ้งว่าเป็นของนางไพวรรณจึงได้มาส่งมอบให้ ด้านนางไพวรรณเจ้าของสร้อยคอทองคำผู้โชคดีที่ทำหล่นหายแล้วได้คืนกล่าวว่า ตนไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านอา พอออกมาก็ไปงานศพ ไม่รู้ตัวเลยว่าทำสร้อยคอหล่นหาย และก็ไม่รู้ว่าทำหล่นที่ไหน หลังจากที่สามีไปเห็นเฟซของอาจันจิราว่าเก็บสร้อยคอทองคำได้ จึงได้รีบโทรไปถาม อาบอกว่ามอบไว้กับตำรวจ ตนจึงรีบเดินทางไปขอดูพบว่าเป็นของตนจริง จึงแจ้งให้ทราบและนัดกันมารับมอบที่สถานีตำรวจ ซึ่งตนดีใจมากที่ได้คืน สร้อยเส้นนี้ตนรักมาก จะสวมใส่ตลอดไม่เคยถอด พอมาได้คืนทำให้ตนดีใจมาก ซึ่งจะได้ตอบแทนอาผู้ใจบุญต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากแนวหน้า ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ